มะเร็ง หามากินให้ไว ห่างไกลมะเร็งแน่นอน ไปดูกัน ผักชีลาว ผักพื้นบ้านหาง่ายที่มีประโยชน์ และมีสรรพคุณที่ดีต่อร่างกายมากมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการช่วยแก้อาการท้องผูก ขับลม แก้วิงเวียนศีรษะ ต้านอนุมูลอิสระ รวมไปถึงเสริมภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกาย สำคัญที่สุดเลยคือ ช่วยยับยั้งและชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็ง หากใครที่กำลังเข้าข่ายกลุ่มเสี่ยงนี้เนี่ย แนะนำให้กินผักชนิดนี้เลย ขี้เหล็ก ใครชอบกินแกงขี้เหล็กอยู่แล้ว ยินดีด้วย เพราะคุณจะมีภูมิต้านทานโรคมะเร็งสูงกว่าคนที่ไม่ได้กินอย่างแน่นอน เพราะขี้เหล็กเป็นผักพื้นบ้านของภาคใต้ที่มีประโยชน์ไม่แพ้ผักชนิดใดๆ ดอกขี้เหล็กมีสรรพคุณช่วยยับยั้งและชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็ง อีกทั้งแก่นขี้เหล็กยังช่วยรักษามะเร็งต่างๆได้ เช่น มะเร็งปอด มะเร็งกระเพาะอาหาร และมะเร็งลำไส้อีกด้วย ผักขยง หรือผักกระแยงแม้ชื่อจะฟังไม่อภิรมย์สักเท่าไหร่ แต่ประโยชน์ที่ได้รับจากผักชนิดนี้ก็มีไม่น้อยเลยทีเดียว ผักขยงถูกพบมากในภาคอีสาน ซึ่งคนท้องถิ่นนิยมนำมาจิ้มกับน้ำพริก ลาบ ก้อย หรือแกงได้หลากหลายชนิด ซึ่งนอกจากความอร่อยแล้ว ผักขยงยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมาก จึงมีคุณสมบัติในการต้านมะเร็งได้นั่นเอง สะเดา ผักพื้นบ้านที่มีรสขม แต่นิยมกินกันเยอะมาก นิยมนำมากินคู่กับปลาดุกย่างและน้ำปลาหวาน สะเดาที่ว่าขม แต่อุดมไปด้วยประโยชน์มากมายมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นบำรุงธาตุในร่างกาย ช่วยถอนพิษไข้ ขับเสมหะ แก้อาการท้องผูก ขับลม ที่สำคัญช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดเนื้องอกของมะเร็งได้อีกด้วย ผักเหลียง ผักเหลียงเป็นผักพื้นบ้านของทางภาคใต้ และยังพบได้ในแถบภาคตะวันตก ผักเหลียงเป็นราชินีของผักพื้นบ้านที่โดดเด่น มีเบต้าแคโรทีน ซึ่งให้คุณประโยชน์มากมาย โดยเฉพาะในด้านการบำรุงสายตา บำรุงผิวพรรณ และที่สำคัญยังช่วยป้องกันและต่อต้านมะเร็งได้อีกด้วย ผักติ้ว ผักที่นิยมกินกันในแถบภาคอีสาน เป็นผักที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก โดยการันตีงานวิจัยจากคณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทดลองเรื่องนี้เป็นอย่างดี และพบว่าผักติ้วมีฤทธิ์ต้านมะเร็งตับได้ อย่างไรก็ตาม งานวิจัยเนี้ยจะถูกนำไปต่อยอดเพื่อประโยชน์ต่อไป ผักแผ่ว ชื่อเนี้ยบางคนอาจจะไม่คุ้นหูมากนัก แต่เชื่อเถอะว่าผักเนี้ยเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระจำนวนมาก ซึ่งล้วนแต่ช่วยป้องกันและต่อต้านมะเร็งได้ทั้งสิ้น ผักแผ่วอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลากหลาย วิธีการบริโภคนิยมนำมากินกับลาบ น้ำพริก สลัด ปอเปี๊ยะสด หรือจะนำมาดับกลิ่นคาวก็ยังได้ หวังว่าคลิปเนี้ยจะให้ความรู้แก่คุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ แล้วคราวหน้าจะเป็นอะไร รอชมกันนะครับ